สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel เทพ Excel นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงฟังก์ชันใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใน Excel 365 สำหรับคนทั่วไปนะที่ไม่ใช่ Insider นะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า LAMBDA นะครับ ฟังก์ชัน LAMBDA เนี่ย เป็นฟังก์ชันที่สามารถเอาไว้สร้างฟังก์ชันอีกทีนึงนะครับ นั่นก็คือเราสามารถสร้างฟังก์ชันขึ้นมาเองใน Excel ได้เนี่ย ด้วยฟังก์ชัน LAMBDA นี้นั่นเอง โดยไม่ต้องเขียน VBA นะครับ ไม่ต้องเขียนโปรแกรม แต่เป็นการใช้ฟังก์ชันเพื่อสร้างฟังก์ชัน นะครับ ดังนั้น การสร้างฟังก์ชันด้วย LAMBDA เนี่ย มันก็คือต้องเอาฟังก์ชันที่อาจจะมีอยู่แล้วหรือสูตรที่มีอยู่แล้วใน Excel เนี่ยมาผสมรวมร่างกันกลายเป็นฟังก์ชันใหม่ เพื่อให้เราใช้งานสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างในเคสนี้เนี่ย สมมุติว่าผมมีความต้องการที่จะดึงชื่อออกมาจาก ข้อมูลที่มีทั้งชื่อนามสกุลเนี่ย แปลว่าผม เป็นการดึงข้อมูลโดยเอาตัวที่อยู่ก่อนสัญลักษณ์เว้นวรรคออกมาจริงไหม ถ้าเกิดเป็นการดึงชื่อออกจากชื่อนามสกุลแปลว่ามันดึงตัวก่อนเว้นวรรค แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการดึง โค้ดสินค้าอะไรบางอย่าง และผมต้องการตัวที่อยู่ก่อนสัญลักษณ์ขีดเนี่ย ก็จะเห็นว่าหลักการมันคล้ายๆกับการดึงชื่อเลย แค่แทนที่จะเป็นการค้นหาตำแหน่งของเว้นวรรค แบบชื่อนะ ปกติเวลาเราจะดึงชื่อออกจากนามสกุลเนี่ย เราจะต้องค้นหาตำแหน่งเว้นวรรคให้เจอก่อน อาจจะใช้ FIND หรือ search ก็ได้เพื่อหาตำแหน่งเว้นวรรคนะครับ แล้วใช้ฟังก์ชัน left เพื่อดึงชื่อออกมา แต่ถ้าเป็นตรงสินค้าเนี่ย เราก็แค่แทนที่จะหาเว้นวรรคก็ไปหาเครื่องหมายขีดแทนใช่ไหม แล้วก็ดึงข้างหน้าออกมาด้วย left เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่า 2 เรื่องนี้มันค่อนข้างคล้ายกันมาก ถ้าเกิดว่าเราสามารถ สร้างฟังก์ชันใหม่ที่มีความสามารถในการดึง ข้อมูลที่อยู่ด้านซ้ายของสัญลักษณ์อะไรบางอย่างออกมาได้เนี่ย มันก็สามารถเอามาใช้ได้ทั้ง2สถานการณ์นี้นั่นเองนะครับ และนี่คือที่มาของคลิปนี้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะใช้ LAMBDA สร้างฟังก์ชันใหม่ขึ้นมา เพื่อเอามาใช้ในสถานการณ์ต่างๆ แบบเนี้ย เราจะทำได้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะใช้ LAMBDA ให้ดูเนี่ย ผมจะใช้ สูตรแบบปกติให้ดูก่อนนะครับ เผื่อบางคนนึกภาพไม่ออกว่าเวลาเราใช้สูตรปกติมันเป็นประมาณไหนนะในการดึงชื่อนะครับ ก็สูตรปกติเราก็จะใช้ฟังก์ชัน left นะครับ เพื่อบอกว่าจะดึงข้อมูลจากด้านซ้ายของตัวนี้ ซึ่งปกติ left ก็ต้องระบุว่าจะดึงจากด้านซ้ายกี่ตัวนะครับ เช่นถ้าดึง 3 ตัวก็จะได้แบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ การที่เราจะดึงชื่อออกมาเนี่ย ชื่อแต่ละคนมันมีความยาวไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าเราก็ต้องหาก่อนว่าชื่อนั้นมีกี่ตัวนะครับ ซึ่งวิธีการหาเนี่ย เราสามารถใช้ฟังก์ชันพวก FIND ในการหาได้นะครับ FIND เพื่อหาตำแหน่งของเว้นวรรค ในนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าเว้นวรรคอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเขียนแบบนี้เลย มันจะได้ว่าเว้นวรรคเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งที่ 5 นะ อยู่ตำแหน่งที่ 5 นะครับ ซึ่งถ้า left มา 5 ตัว มันจะเป็นชื่อแล้วก็ตามด้วยเว้นวรรค พูดง่ายๆก็คือติดเว้นวรรคมาด้วย ทีนี้ผมอยากจะได้ชื่ออย่างเดียวดังนั้นผมก็เลยต้องลบ1ตรงนี้ด้วยครับ แล้วเราก็จะได้เฉพาะชื่อออกมา เฉพาะชื่อออกมานะครับ ซึ่งถ้าลอง test ดูกับตัวอื่นเนี่ยมันก็จะใช้ได้นะครับ แปลว่าสูตรของเราเนี่ย อันเนี้ย work ละสูตรอันเนี้ย work ละนะครับ อย่างไรก็ตาม สูตรนี้นะครับ มันก็จะเอาไว้ใช้ดึงชื่อจากนามสกุลอย่างเดียวจริงไหม เพราะว่ามันใช้สัญลักษณ์เว้นวรรคนะครับ ทีนี้หลังจากสูตร เรา work แล้ว เราก็เลย ลองดูซิว่าถ้าเปลี่ยนฟังก์ชันธรรมดาเนี่ยที่มันผสมกัน 2 ฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ให้กลายเป็น LAMBDA นะครับ มันจะเป็นยังไงนะวิธีการทำก็คือแบบนี้นะ เราจะพิมพ์คำว่า LAMBDA นะครับ ทีนี้ LAMBDA เนี่ยจะต้องใส่พารามิเตอร์นะครับ หรือว่า input ของสูตรเข้าไปนะว่าจะมีพารามิเตอร์อะไรบ้างยังไง เช่นนะครับ ผมอาจจะใส่พารามิเตอร์ที่ชื่อว่า original text นะครับ original text แล้วก็ ใส่พารามิเตอร์ตัวที่ 2 ว่า delimiter นะครับ delimiter แบบนี้นะ คล้ายๆว่าผมต้องการ จะตัดข้อมูลจากข้อความไหนนะครับ แล้วก็ตัวคั่นที่ผมต้องการจะค้นหาคืออะไรแบบนี้ 2 ตัว จากนั้น ผมค่อยใส่สูตรคำนวณละ ก็คือผมใส่ input อะครบ 2 ตัวแล้วนะครับ ที่มันจำเป็นสำหรับฟังก์ชันนี้นะ ผมก็ใส่การคำนวณว่า โอเค ผมจะใช้ฟังก์ชัน left นะ เพื่อดึงข้อมูลจาก original text นะครับ original text จะเห็นว่าชื่อของ input ที่เราใส่เนี่ยสามารถมาอ้างอิงต่อได้นะครับนะ ด้วยจำนวนตัวอักษรก็คือใช้ไฟล์เพื่อหา delimiter นะครับ delimiter จาก original text นะครับ แล้วลบด้วย1ก็จะเห็นว่า part ข้างหลังเนี่ย มันก็คือสูตรที่เราวางแผนไว้เนี่ยแหละ part ตั้งแต่ left ตรงนี้นะลากผิด ตั้งแต่ left ตรงนี้เนี่ย ทั้งหมดนี้เลยมันก็คือ สูตรของเรานี่แหละครับ ก็คือแทนที่จะใช้ cell reference ปกติใช่ไหมเราก็ใช้ input ของฟังก์ชันเนี่ยใส่เข้าไปแทนนะ original text เนี่ย ถูกอ้างอิง 2 รอบอย่างนี้นะครับ ส่วน delimiter ก็ตรงนี้เห็นไหม นะครับ เพียงเท่านี้ เนี่ยคือฟังก์ชัน LAMBDA ของเรานะครับ ฟังก์ชัน LAMBDA ของเราวงเล็บปิดก็จะเป็นวงเล็บปิดของ LAMBDA นะ ทีนี้ถ้าเราเขียนอย่างนี้ไปเลยเนี่ย มันจะขึ้น error เป็น cal นะครับ คล้ายๆว่า ถ้าเราจะเขียน LAMBDA ในเซลล์ปกติ ก็คือในเซลล์ของ Excel ปกติแบบเนี้ย และอยากจะทดสอบการทำงานของมันเนี่ย เราต้องใส่วงเล็บต่อท้ายไปอีกว่า input แต่ละตัวเนี่ยคืออะไร เช่น original text คืออันนี้นะครับ แล้วก็ delimiter คือ เว้นวรรคนี้ครับ ถ้าเราใส่ input เข้าไปจริงๆตอนจบด้วย ก็คือไอตัววงเล็บข้างหลังเนี่ยนะ มันถึงจะ เอาค่า a2 ไปใส่ใน original text แล้วก็เอาเว้นวรรคไปใส่ใน delimiter ให้เรานะครับ ไอตัวเว้นตัววงเล็บ part วงเล็บข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าการ call function นะ ก็คือการเรียกใช้ฟังก์ชันนั่นแหละเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะมาเรียกใช้ฟังก์ชันด้วยวิธีนี้โอ้โหชีวิตเศร้าแน่นอนนะครับ เพราะมันดูยุ่งยากใช่ไหม เอ้ยนอกจากจะต้องมาเขียน LAMBDA ยาวๆแล้ว ยังต้องมาเรียกใช้ฟังก์ชันด้วยวงเล็บอะไรแบบนี้อีก ก็ต้องบอกว่า ไอการที่เราต้องใส่วงเล็บแบบเนี้ยมันเหมือนเอาไว้ test เฉยๆนะครับ เอาไว้ทดสอบการทำงานของฟังก์ชันเฉยๆ ในชีวิตจริงเราจะไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับ ในชีวิตจริงก็คือเราจะเอาสูตร LAMBDA ทั้งหมดเนี่ยนะ ที่วงเล็บปิดแค่ LAMBDA เฉยๆ โดยไม่มีตัวต่อท้ายแล้วนะ เอาอันนี้นะครับ copy ไว้นะ แล้วนะครับ เอาไปไว้ใน name manager นะครับ formula แล้วก็ name manager จากนั้น เรา new name ขึ้นมาใหม่ นะครับ ซึ่ง name ที่จะตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะกลายเป็นชื่อฟังก์ชันใหม่ของเรา เช่น ผมตั้งชื่อฟังก์ชันว่า text before นะครับ text before delimiter ชื่อฟังก์ชันแบบยาวนิดหนึ่งนะ text before delimiter นะครับ สมมุติว่าผมตั้งฟังก์ชันชื่อนี้ แล้วผมก็ paste สูตรเมื่อกี้ลงไปนะก็คือมี LAMBDA อะไรไม่รู้ original text อะไรไม่รู้ยาวๆ เมื่อกี้นะครับ แล้วกดโอเค แปลว่าผมสร้างฟังก์ชันเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เวลาจะใช้งานเนี่ย ผมก็จะสามารถใช้ text before delimiter ได้ และเห็นไหมว่าไอ้ input ที่เราออกแบบไว้เนี่ยสองตัวนี้จะกลายมาเป็น input ของฟังก์ชันของเรานะครับ และโปรแกรมมันรู้ได้ไงว่าอันนี้คือ input ก็คือ input ตัวสุดท้ายของ LAMBDA ที่เราใส่เนี่ยจะกลายเป็นตัวส่วนที่เป็นสูตรจริงๆ ของฟังก์ชันที่เราตั้งชื่อไว้ก็คือ text before delimiter ก็คือมันจะคำนวณตามนี้ แต่ไอตัวที่อยู่ก่อนหน้าตัวสุดท้ายทั้งหมดนะจะกลายมาเป็น input เฉยๆนะครับ ก็แปลว่าถ้าผมใช้ฟังก์ชัน text before delimiter กับชื่อ ผมก็จะสามารถใส่ delimiter เนี่ยเป็นเว้นวรรคอย่างนี้ได้ใช่ป่ะ นี่ก็แปลว่าเนี่ยผมใช้สูตรนี้ได้นะครับ ส่วนถ้าอยากจะเอา product ผมก็ต้องเปลี่ยนเว้นวรรคเนี่ยเป็นเรื่องของขีดแทนนะครับ นี่ก็แปลว่าผมสามารถใช้ฟังก์ชันเดียวนะกับหลาย ๆ สถานการณ์ได้นะครับ และเนี่ยก็คือประโยชน์ของการใช้ LAMBDA เพื่อสร้างฟังก์ชันใหม่นะครับ สร้างฟังก์ชันใหม่ซึ่งในชีวิตจริงเราสามารถสร้างฟังก์ชันที่ซับซ้อนกว่านี้ได้อีกเยอะเลย แต่ว่าเพื่อไม่ให้มันยากเกินไปสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้นะครับ เราก็แค่เปลี่ยน Input บางตัวปุ๊บโอ้ฟังก์ชันก็จะทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วเราก็สามารถแบบให้คนที่ใช้สูตร Excel ไม่เก่งเนี่ยใช้ฟังก์ชันที่เราสร้างได้นะแทนที่เขาจะต้องไปผสมสูตร left กับ right ด้วยตัวเองใช่ไหมคนที่ใช้สูตร Excel ไม่เก่งก็แค่ระบุว่าอยากจะเอาตัวด้านซ้ายของสัญลักษณ์ไหนแค่นั้นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการใช้ LAMBDA เบื้องต้น ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมีเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านี้อีก มี LAMBDA Helper Function อีกนะครับ ก็ใครอยากรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel thep excel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ